ไอ้บ้านั่นไงของมึงกินแล้วไอ้เหี้ย
ล้มล้ม
ลมก็เหี้ยแล้วมันดึง
เออก็กูบอกแล้วมันดึงหลายรอบ
มันมันไม่ใช่ลม
อีกทีนึงดิ
เอาเลยนะมันอยู่แล้วนะน่ะมันดึงอยู่น่ะ
อีกทีนึงดิ อีกทีนึงดิ ลองดู
ช้าใช่ไหมแล้วบอกลมไอ้เหี้ยปลาดึงอย่างนั้นนะปลา
ไม่มันดึงมันดึงกูแบบนี้กูหลายรอบแล้ว
เออน่ะปลา เนี่ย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  โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ยเละเลยสัตว์
เหี้ยกระจายเลยนะ
มึงดู เอาเรื่องพันเหี้ยอะไรเนี่ย
กระจายเลยเหี้ยเอากูกินกูกินขาตั้งทันมือแม่งสโลว์ลอยแบบสโลว์ไอ้เหี้ย
ดูดิ อันนึงนี่บอลยับเลยอ่ะ
ไอ้หมาไอ้เหี้ยอันนี้กู
ขี้มันหลุดมาทั้งตอเลยสัตว์โอ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ไอ้บ้ามึงไปซื้อไส้เดือนมา
โอ้ย
โคตรเด็กศักดิ์ศรีอะ